อีกตัวสองตัวพอดีผมเทแท่นตั้งศาลพระภูมิเสร็จก็จะมาช่วยเจ้าเท่มันครับ วันนี้ก็ทำเสาแล้วก็ทำมา ทำที่นั่ง เดี๋ยวไปจับช่วยเจ้าเท่ก่อนครับ ตั้งใจ ฮะ มันได้เชื่อมขาดเหรอ จะติด ไหนขีด มันมีขีดเหรอ ติดเนี่ย ติดกี่เชื้อ ติดกี่เชื้อ เชื้อ เราไม่เจียก็เราไม่เจีย ที่จะใส่ เส้นหนึ่งป่ะ เอาน้ำอยู่ ยก ยกเลย จะแล้ว ตั้งไว้หนึ่ง โอ้เก็บเครื่องมือโอ้พอแล้วฝากไว้เนี่ยดูมีที่ทำงานไหม ครับวันนี้ก็ทำตัวนี้ก็เพิ่งเสร็จครับยังไม่ได้ทาสีตัวนี้ให้เจ้าที่จัดการแล้วตัวนี้ยึดเรียบร้อยแล้วครับยึดกับพื้นเรียบร้อยแล้วนี่เราใช้น็อตตัวทองยึด ครับ ยึดขาละสองจุด ไม่ล้มครับแน่นปัก นี่เก็บรอยเชื่อมเก็บอะไรเรียบร้อยก็ทาสีนี่จะเป็นสีขาวๆนี่เป็นนิ้วมือเราจับนะครับเพราะว่าเราทำงานปูนด้วยมาจับเหล็กเป็นสีดำเนี่ยมันก็ เป็นอย่างนี้สีหม่นๆอย่างนี้เดี๋ยวเอาน้ำเช็ดออกก็ออกครับแม่น้องชอบสีดำด้าน เป็นงานเหล็กครับ ตรงนี้ผมคิดว่าจะปูไม้แผ่นนี้เลยมาตรงถึงมุมนี้เลยครับ นะครับตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างเราก็จะปูไม้ไม่เอาตัวนี้ก็จะเอาตัวนี้ครับไม่เอาตัวสีขาวก็จะเอาตัวสีดำนี่แหละเอาเลยมาจนถึงกับ มุมเสาเลยครับให้มันมาเหลื่อมกันพอดี มันคงไม่มีใครนั่งหรอกครับมันจะเป็นที่วางแก้วไปที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟพวกนี้ครับ มันจะเป็นที่วางแก้วส่วนวันนี้ก็ติด เชื่อมแค่ติดนะครับยังไม่ได้เอาแบบเชื่อมแบบถาวรคือเราเชื่อมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเทก็มาเก็บต่อ แค่เราจุดไว้ครับ นี่ครับ ฐานที่ตั้งศาลพระภูมิก็เทเสร็จแล้วครับก็จะได้กลับบ้านแล้วเก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับบ้าน มันน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองครับตั้งศาลพระภูมิ นี่ตามมาดูนี่ครับ ตรงนี้ก็ฉาบแล้วก็แต่งขอบที่มันเกินออกแล้วก็ฉาบด้านข้างเล็กน้อย นะ ฉาบเพื่อให้มันแข็งแรงครับถ้าอิฐบล็อกเราไม่ฉาบมันก็จะผุง่าย โดนน้ำโดนฝนก็ผุง่ายครับ ก็มาแก้เสาครับพอดีปูนฉาบหมดก็เลยไม่ได้ฉาบอันนี้ทางร้านปูนฉาบก็หมดครับก็เลยไม่ได้มา ก็เอาไว้ฉาบตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยครับแก้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ฉาบอย่างเดียว ตอนทำก็ยากนะครับตอนแก้งานก็ยากกว่าค่อยๆทำครับได้ค่อยๆทำทีละนิดต้องทำใจเย็นๆถ้าทำแรงมันพวกเสี้ยมที่เราติดไว้มันจะหลุด ตอนนี้ยังไม่ได้ฉาบครับ ไปครับกลับบ้านกันก่อนแต่ไอเต้บอกว่ามันมืดแล้ว ไอเต้ไม่ได้อาบน้ำหนาววันนี้หนาวมากครับตอนเช้า อากาศตอนนี้ก็ นี่ครับ รถเยอะมาก คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ